เดี๋ยวพี่ไปไปตู้ไป
ว่าได้ใกล้ดอกประตูนะ
ใกล้ที่น่ะ
นานๆมาเถื่อแล้วเนาะลูก เออสิหัวไปโลดวะ
ไอ้ยุกยังก็ไอ้ยุกยังก็จ้า
มาป้าไม่รัดบ่นะ เออ
ยังอยู่ไปไว้เลย
เอออยากไปว่ายังยันประตูอยู่
เออนะนะ
อ่าเตอพี่น้องเลยเนาะ เปิดภาพเปิดคลิปมาก็ลมห่วยห่วยอยู่ปะลุงเอ้ยลมหนาวเนาะ เย็นจ่อยจ่อย ผูกพัดใบโพ ต้นพร้าว อ่อนเนือบๆอยู่ ยังเดี๋ยวนี้ฮะ หนาวบ่ลูก กินมอมเมา <laughs> หนาวบ่ลูก ทุจ้าป้าลุงแน่ลูกละ ทุจ้าป้าลุงแน่ไว้ จ้าแน่แม่เชียกินขนม เร็วๆทุจ้าก่อน จ้า อินเตอร์ เตอบ่ยากบ่ ทุจ้าก่อน เดี๋ยวใส่ขนมไหมนี่ เอาปีโป้ให้ไหมนี่ไว้ อ่ะยืนยืนยืน มา อ่าชมสวนหลังบ้านป้าเตอร์พี่น้องไงเนาะ หลังจากลุงจอยบ่อยู่ ป้าเตอร์ปลูกยังไว้กินเด้กับลูกกับเต้าแล้วสองสามคน ยังลูก หนักกระเจี๊ยบเลยลูก เฮ้ยบอกตุจ้าก่อน ตุจ้าก่อน ตุจ้าหันมาก่อน ตุจ้าใช้เบิ่งการ์ตูน เบิ่งมากการ์ตูนนี่ เบิ่งการ์ตูนตุจ้าก่อน อืม <laughs> ไม่ใช่อัดเกิบลูกเอ้ย ต้นกระเจี๊ยบแต่นะ ป้าคือว่า ก้นถิ่มแล้วเหมือนน่ะเนาะ ยังหลายต้นบ่ยังยังพี่ก็ยังมีอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นก้นถิ่มเหมือนนั่น สองสามต้น พุ่นไปปิดอะไรพุ่น ไปปิดมาเห็ดอย่างนี้ลูก ไว้ให้ ป้าเด็ดไปตากแห้งพี่น้องเนาะแล้วก็เอามาต้ม ต้มน้ำกระเจี๊ยบกิน สดชื่นนะคะ สบายดีป้าลุง สบายดีอินเตอร์ <laughs> เด็ดดินนะลูกเด้อ ป้าให้เด้อ เพื่อนฉัน เป็นหวัดเป็นไอมาแล้วป้าลุงเลย อืมมันยังครบนี่หากระพาเพิ่นลงมา เมื่อกี้นี่พี่น้องเนาะ พาเพิ่นขึ้นมานอนอยู่เทิงเฮือนใหญ่พุ่นมันอ่าผมเว้นนี่ เว้นนี่ประดิษฐ์น้ำ อ่าเอื้อชื่อพี่น้องเนาะประดิษฐ์อยู่ห้านเพิ่นเพิ่นเปิดห้านมานี่ พาเพิ่นประดิษฐ์แล้วเพิ่นอยากนอนก็เลยพาเพิ่นมาเนาะ มานอนอยู่เฮือน เทิงเฮือนพุ่น แล้วก็พาเพิ่นลงมาดิ่นน้ำป้าเมื่อกี้นี่ เฮ้ยลูกอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงยางมันกัดมือนะ อ่ะสวัสดีสบายดีเด้อป้าลุงเนาะสบายดีตอนแรงๆ พบพ่อกันอยู่เฮือนป้าคือเก่าวันนี้กินมุมแท้เลยวันนี้ ฮะ ใครเอิ้นป้าดู มันนี่มาชมสวนหลังบ้านป้ามีอย่างแน่นี่บอกป้าลุงหน่อย มีต้นกระเจี๊ยบพุ่น ใช่ ใช่ ไปใช้ป่ะนี่ ไอ้หมวกงามแท้ หึ แหม จะไปกินไหมสะ ไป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 เบิ่งพาไปลุงไปเบิ่งโอ้ มือเหนียวแท้ลูกอันนี้ อืมต้องเบิ่ง ใส่กะเพรางามแท้อันนี้ หากบ่มีหมูมีไก่เนาะมาพัดกิน <laughs> ใส่กะเพราเรางามงามปลาลุงเลย ส่วนผักส่วนหญ้า
จานใช่เพิ่นนั่นวะ
ตัว ผักหอมแล้วก็คักแค่เลยนี่
ถ้าเปิดจุกเอ้ยปลูกใหม่หั่นน่ะ
งามแซ่บ อืม กำลังขึ้นเนาะ ใส่เจียวใส่แกง พี่น้องเลยเนาะใส่ หยังเลิศนะ
ใส่กล้วยใส่หยังก็ใส่แต่มีแหละนะ
ใส่ลาบใส่ก้อยอืมลาบกะลุงจอยบ่อยู่ลาบไก่กะ <laughs> บ่ได้พอสิใส่แล้วบัดนี้พี่น้องเลย
กิน
ลุงจอยบ่อยู่บ่มีไผเฮ็ดให้กินเนาะแต่เก่าเรา เฮ็ดแซ่บได้พี่น้องเลยลาบไก่ อัวแล้วกะ นานพักยังค่ะป้าตัวนะ พักยังตัวนะวะ นานเปล่านะ
เอาลกพักเข้าวาดผักกาดกิน
อืม ผักกาดตัวนะเนาะ กาดผักบัว ผักหอมพุ่นน่ะงามแซ่บ ว่าเตอ อุ้ยแต่แนวกินนะนี่เนาะ ส่วนป้านี่
ใช่อ่ะ
<laughs> มาลินใช่ละ มาเบิ่งสวนป้าว่าปลูกหยังเด้ไว้กินสองสามแม่ลูกแล้วนี่ปะ
ใช่ยังวะ
ลุงจอยบ่อยู่ แล้วปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินแล้วพี่น้องเลยเนาะ
ปลูกก็จะกิน
<laughs>
ยังยังมา
ไปเด้อพุ่นอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อป้าเฮ็ดหยังซะนะ
เออ อ่าด่างหอยหนึ่งเข่าขึ้นนี่เราว่าจะต้ม
เออมันเปื้อนลูกมันเปื้อน
เพื่อนเพื่อนลงอย่างแน่ล่างป้าล่าง เอามาเบิ่งให้อย่าเบิ่งนี่นะ
หอยไม่ได้ใส่นะ
ฮะ
หอยไม่ได้ใส่บ่
เอากล้วยเอานะ
อ๋อต้องไปคุยหอยดิ
เออ
อืม ป้าไปคุยหอยมาหอยจูบปะ
จุก ข้าวเอา จุก กินบ่หอยนะ
ของมักเลยนี่สรุป
เห็นป่ะ
ของโปรดจุกเลยนี่ ลงไปคุยเด้อี
<laughs> สบายด ป้าลุง
เอออย่าพามันท่านได้สุกเลยลูก
ป้าก้อนนี่ป้าหากันหนึ่งข้าวนี่นะป้าหาอุช่วยข้าวกินนี่
อยากเลย <laughs> อยากแล้วพี่น้องเลย
กินข้าวถ่าไป
แป๊บนึงมันยังไม่ได้ต้มอยู่ดุ
ป้าก้อน
ถ้าป้าต้มกันถ้าป้าสิต้มเลยบ่
ล้างก่อน
หรือว่าสิเซ่ก่อน
โอ้ บ่ตอนนี้กล้วยแต่บ้านนี่นี่ลงไปพ่มคำอ่ะนี่เราลงไปกล้วยพ่มเป็น
อืม ป้าต้มได้หลายแท้ คุยหอยเนาะป้าเดี๋ยวคุยหอยไปแค่มากนั่น
อืมมักก็ชื่อใช่มักกล้วยปะ
เออ
มักกินนะชื่อปะ
<laughs> มากกับมากกินซื่อๆมากกินถ่ายกินแต่น้ำป้า
มักกินนะชื่อนี่
อืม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  ไปลงไป ไปคุยหอยไป
มันเปื้อนนะลูก
เปื่อนเปื้อนถาป้าต้มก่อนนะอ๋อป้าลุงเอ้ยหลายๆครับเนาะพอดี
พอก่อนพอก่อน
แกงตัดก้นแกงใส่กระเพราอีเลิศผักนางเลิศเนาะ เฮ้ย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 เอาไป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 โอ้ยอยากกินหอยแล้วพี่น้องเอ้ยหอยท่านได้ต้มอยู่ ดึงออกให้ยังหมวกนะมันล้มเลยลูกเอาใส่หมวกไว้อะ ใส่หมวกไว้มันล้ม
หมอไม่แม่
บ๊ายบายลูก ไปประดิษฐ์กับอ้ายอยู่หน้าบ้านผู้ไปประดิษฐ์ถ่าปะ ไปดินผ่าปะ ใจ ใจบ่ลูกบ่ใช่เกิบ
หม้อได้นะนั่งกระทะได้เอาหม้อได้แม่จะได้นะ
อืมได้กับจับไก่น้อยแล้วผู้
เฮ้ย ได้ได้ยังได้ตัว
ไก่
มัน
หามันหามันพืชนะครับ
เอาอันเดียวได้ไหมหลาน
ไก่จับมันก็ลูก
หม้อตัวนั้น ตัวนี้
ลมบ่อยๆพี่น้องเลยเนาะอากาศเย็นๆวันนี้ หน้าหนาวเข้ามาอีกแล้วเนาะ ช่วงหนึ่งก็ เย็นๆหนาวๆแล้วพี่น้องกันเนาะปึ๊บมาฮ้อนอีกปึ๊บมาหนาวอีกบัดนี้
ประตูมายัง
ตู้มาบ่
คิดคิดเหรอคะเนี่ย
ไปไปเบิ่งไปเบิ่งไปไฟมานะไป
สบายดี
สบายดีไปไปเบิ่งข้างหน้าบ้านตู้มาบ่ ตู้มาเด่นน้ำหลานบ่ ใส่ ไผกิ๊กเออตู้มาอีดีเฮ้ย เฮ้ย คือลงมาน้ำตู้นะ
สบายสบายดี
บ่ น้องเชอพี่น้องกันเนาะ
เออสบายดีจ้ะ
สบายดี ย่านประตูได้นี่นะ
สบายดีประตูเด้อ
เตอย่านประตูได้นี่นะ
สบายดีประตูเด้อ
บอลิน ประตูได้ยังมาต้อนน่ะ ฮะ
มึงมึงแน่มึงแน่
ประตูได้ยังมาต้อนนะอ้าวสบายดีวะเด้อนะเออจ้าจ้าประตูวะ ฮะ ไอเบียร์ โอ้ ไอแนวแซ่บแท้ <laughs> ทุจ้าแล้วบ่ลูกทุจ้าประตูเนี่ย
จ้าเด้อสบาย
ทุจ้าประตู
จ้าเด้อ
ว่าเลยไอ้เจ้าพ่อเลยหนาววะ
สบายดีประตู
หนาวใช่ลูก
สบายไหม
อืมได้อย่างเด้มาต้อนนี่
หนาวปะตุ๊กเอ้ย
ฮะ
จ้าจ้า
ได้ยังมาต้อนเอาไว้ไว้ เอาไปไว้
เดี๋ยวพี่ไปไปตู้ไป
ว่าได้ใกล้ดอกประตูนะ
ใกล้ที่หน่อย
<laughs> นานๆมาเถื่อแล้วเนาะลูก เออสิดหัวไปโลดวะ
ไอ้ยุกใหญ่ก็ไอ้ยุกใหญ่ก็จ้า
<laughs>
ยุกใหญ่ก็จ้า
เนาะตู้มาหาจักเถื่อเนาะก็ลืมเลยเนาะลูกเนาะ
ไปไปไป
ขึ้นมาขึ้นมาไปไปไปตู้ได้อย่างเด้มาแล้วนักไอ้หาถูกใหญ่เลย
ป้าของลง
ของป้าของดง
ของป้าของดงของดงของ
เรื่องป้าของลงเบิ่ง
<laughs>
ป้า
เอา
เออมามามาตาต้อนอยู่นี่เกี่ยวสิบ่มานะมื้อนี้
อันอันอีรัดอันอีนาง
ฝนตกเลย
เอาเฮาไปดินเฮือนเชอตั้งแต่เว้นผู้หลุดประตูออกมาเถื่อเมื่อนะวะฝนตกติ
อีนาง
เออ
อืมตะ
ที่ว่าดีได้แล้ว
กลางตกแค่นี้ยังอันนี้
ว่าจะเช้าได้บัด
ฮะ
บัดออกมาชดทางบัดตกแห้งอีกสิได้ถือให้เถื่อ
อืมอืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งอันของฝากของต้อนประตูก่อน
ให้ถือบัดผม
อียังนี่ล่ะ
ไปห้ามเปิดดูห้าม
อันไหน
เปิดดู เออ โอ้ยแนวแซ่บแท้อันนี้
แล้วแซ่บเบียร์
เออนะของฝากเรา
พอแล้วพอแล้ว
อืม นี่หมากอันนี้หมากแปบบ่ประเดิด หมากแปบบ่ตุ
ไม่ไก่
เออมา
อืม
มาจากจักชื่อกันเออมาแปลกมันคือแปลก
เอามาเอามาให้ได้ได้กินแจ่วบ่ ต้มแจ่วกินก็ได้ติ
เออต้มแจ่วต้มเมียงกิน
อืมก็มีกระเทียมพี่น้องไงเนาะ กระเทียมแปบ พริกโอ้ตาฟู
มามามาดูมึงเดี๋ยวมา
มันมีหมูมีไก่มีหมานะ
แต่ตู้อุ้มเนี่ย เฮ็ดให้แล้วบัดนี้ เช็ด
มาไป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 
เช็ดบัดนี้ <laughs> อยากอยู่น้ำเอื้อยติ
มางัว ทั้งว่าว่าเขา
อาใส่ถุงมาให้ประตูยันเด้อนั่น บ่แล้วเอามาเฮือนเฮาบ่นี่เนาะ
ก็กินอ่ะ
อืม เอ้ตาหุ่น เก่าบ่ได้ให้อุ้มนะพี่น้องเอ้ยบลินแม่รัดได้ซ่า เออ แม่รัดบ่ลงมาบ่ เออ เออ <laughs> กำลังถามอยู่ว่าแม่รัดบ่ลงมาบ่วะ มาปะแม่รัดบ่นะ เออ
นี่จะไปไว้เลย
เอออยากไปว่ายังย่านประตูอยู่
เออแล้วแล้ววันนี้ผมคิดจะไง
เออค่อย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 ลูกพาน้องล่มนะคะ
ปัดหัว
พาน้องล่มนะคะ
อะไรปัดหัวเขาคือ
กอดหัวเขาบักแห้งๆน้องยันตกวะ
เออ
เฮ้ย
ยังไงแล้ว
ใช่ไปพุ่นบ่
เนาะนี่
ไปนั่งพุ่นบ่ ไปเอาอันอันที่อยู่ด้านมาให้ประตูนะสันไปนั่งขั้นป้าบนก็ได้ใช่ไป กินข้าวกินน้ำบ่
ใช่ไหมเธอก็ใช่
บักเทิกอยู่เทิงพุ่น <laughs> เสื้อลงมาอยู่กินนี่ อ่าลงไปเฮือนป้าเลยว่าลงไปหากินข้าวจะขึ้นมาอาบน้ำว่ะหนาวใช่ มื้อนั้นยังติดตานี่เบิ่ง
มันบอกอยู่บอกว่ามันบอกตอนนี้เรื่องว่าเสียมันประกาศไทยมันน่ะเสียแล้วก็รถเขาเสีย
บ่จักแล้วว่าสิถามอยู่ได้นะว่าประตูเสียแล้วบ่วะ
เนี่ยกูบอกมันง่ายบอกกูเสียบัตรทองเงินเด้อ
เฮ็ดเดี๋ยวอุ้มน้องอันนั้นลูกอุ้มน้องไปพูดล่มนะฮะ
เสียบัตรทองเงินแล้วบอกเขาในเด้อบ่
เอาเสร็จ พี่พี่พี่มามามาเอานี่ไปให้เพื่อนกันยังไง อุ้มบ่ปล่อยเลยนะ
หายเอื้อยนะ
เอาเด้อใส่เสื้อแขนยาวไว้ ไม่ได้ให้ใส่เสื้อแขนยาวไว้มันลมมา มาถ้าพี่อุ้มน้องเอาพี่เอาไว้เฮ้ยสิเงาน้องสิหัวแตกนี่เด้ เฮ้ยเฮ็ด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 ล่มล่มล่ม มาใส่เสื้อแขนยาวก่อน ป้าให้กินยังแซ่น่ะ
ต้มปลาแจ่ปลา
เออเจียวปลาสุปตู้พี่น้องอ่ะใส่เสื้อเลยอ่ะ ใส่แขนยาวก่อนลมหนาว นี่ฮาดคอน้องแห้งเด้อ ใช่ไหมรัดนะ อ่าทางป้าเชอกับประตูเพิ่นไปเวียกจักหน่อยมาพี่น้องนะ มากินข้าวกินน้ำก่อนจังเมื่อ ไปใช้ลูกไปใช้อะพี่ ไปสอนลุงอีกแล้ว
ไปเพื่อนแม่ป้
เอาไว้เอาไว้ เนี่ยไปส่งลุงนะ
แคบแคบแคบ มีแต่เบ็ดเด้อลุงเนี่ย
เออ มานะแม่มันปักมือเลยลูกมา
เบ็ดเด้อลุงเนี่ย
เฮ้ย มานั่งส่งน้ำดุงผู้ ให้ตู้เลยไปเบิ่งตู้ปะให้ตู้ฮะเด้ ให้ตู้เด้หาเดียวเลยผู้ ให้ตู้เด้ลูกบ่ไปเบิ่งปะเบิ่งตู้ปะ พึบพึบมาได้ได้อายมันเด่นน้ำแน่น่ะ แทงบ่ แทงบ่น้องนี่ ฮะ เอาเอาเอา เฮ้ย ไผคือม่วนแท้นะ ฮะอันเก่านะ <laughs> โอ้ยไผดอก เออไม่ผู้เดียว เปิดเพลงใส่รถม่วนบ่ม่วน เออมานั่งซองนะ เซียนนี่ เอ้า เนื้อนะ ตามกินโนดกินโนด ตามมากุ้งให้ตามมากุ้ง อืม เอ้า จักมันยังครบแล้วแดงดำเบิดเนี่ย หมดบ่ลูกไม่เมื่ออาบน้ำได้นี่เนาะอาบน้ำลมหนาวใช่
มาไวละ
มาไวแท้ ไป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  ใส่ลิ้นไปน้ำแม่บ่นะ เออ ไปน้ำแม่เพิ่นน่ะ ไป ไปย่างมาทางพี่ลูก เฮ้ยไม่ติดปีปีนหันปีนี่ได้เบิ้งมานี่ มาลูกมาเอะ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 ให้สิกินลูกไปไปไปน้ำอ้ายไปน้ำอ้ายพี่ไป พี่นะเอ้ยเอิ้นพี่นะเอ้ยคิมเอิ้นพี่ คิมเอิ้นคิมเอิ้น ไป
ไปไป
ใส่เกิบไปโอ้ยอ้ายก็ได้พุ่นทั้งมักโกน้องพี่น้องเอ้ย เถ่ายังขี่รถเข็น เออแน่น้องไห้แล้วพู น้องไห้เลย <laughs> แม่คอเลยจักหมูยังไม่ยาจักหมูกินยังคอไปตัวที่ อืม เฮ้ยเอ้ยอ้ายกินยังเซลอยู่ อืม ให้ซื้อตามมานี่เลย ตามขับปุ้น
ได้
ไปรับซื้อมา อืมพอจังบ่ปะบ่ตีงซะเนาะแต่ละคน อืมปับปับกิน
แล้ว
เออ เฮ้ยยังเลยหนาวเนาะ
ตา
เย็น
เอ้า
หยาดมันก็เฮ้ยนะบ่เผ็ดบ่นี่ฮะ บ่ บ่เผ็ดบ่จอย
เอาพริกออกดิ
เอาพริกออกมันก็เผ็ดอยู่หั่นแหล้วมันตำพริกใส่เลย
เผ็ดไหม
บ่
ข้าวเสียงยัง มากินไป
ตำตีน
ไม่ใช่มันเผ็ด
ตาตา มันไปแล้วพุ่น ไปจับมาแล้วลูกเบิ้ง ถุงเท้าจะได้เดี๋ยวมาแม่สิเก็บมาซักมาแค่หนึ่งเลยลูก เห็นบ่ขี้มันหนึ่ง ถุงเท้า กะโต๊ะนี่แหละเว้นนี่ เนี่ยมาสิครบตีนมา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  มาไว้มาไว้ยัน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 มาเลยน้ำไอ้ตาพี่ตาเลยน้ำน้องไอ้ตา หาถุงเท้าให้น้องนั่นน่ะมันบ่เห็นอันนึงเลยค่ะ บ่เห็นกิ่งนึง เนี่ยเนี่ยน้ำตีนไอ้ครีมเนี่ย เออ มันเผ็ดดอกบ่ให้น้องกินกันจ้ะ
ยัง
เผ็ดเพิ่นอยากกินตีนไก่ เอาน้ำเย็นมากินได้ไปไอ้เตี้ยไป มีว่าน้ำเย็นน้ำตู้นะ
เหนียว เดือด
ขอลูกกินบ่ได้กินบ่ได้ กินบ่ได้ลูกมันเผ็ดจับน้องเด้อแสบเด้อ บ่เผ็ดบ่นะ ฮะ เชะเบิ่ง
น่าก็บ่มีรสชาติ
มันกินบ่ได้ลูกถ้ากินอันนั่นน้ำปลาพอป้าได้เฮ็ดต้มปลาพุ่นน่ะจะกินต้มปลาน้ำปลาเนาะ อืมพอดีแหละประตูกับอ่าป้าเชอมาพี่น้องเนาะเพิ่นไปเวียกข้าวนึงพุ่นน่ะ ไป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 มาพาไปกินข้าวไป อืม <laughs> ไปสวัสดีพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลำลาปลาลุงไปก่อนเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ นี่ผมมีอย่างไรปลาลุงไงมาถ่ายเมื่อน้ำซ้ำให้เก่าเนาะ อยู่กับลูกกับหลานพี่น้องเลยเนาะบ่ได้ไปทางใด อ่ะสำหรับคลิปนี้ลาปลาลุงแล้วสบายดีเด้อสบายดี <laughs> สบายดี สบายดีเด้อ เฮ้ยบ่ได้สนจัง
เรียบร้อย